สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย ทางไทย มาข่อยสิมาเก็บ ยอด บักอึบักอึพันธุ์ดูไบบักอึบักฟักพันธุ์ดูไบข่อยข่อยไปเก็บไปอ่อมไก่มื้อนี้ มื้อนี้ข่อยบ่ได้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ข่อยบ่ได้ไปตัดองุ่น เจ้านายโทรมาบอกมื้อวานว่ามื้อนี้หยุดว่าซั่นข่อยก็เลยสิมาเก็บ นี่เก็บหมดละข่อยมื้อนี้ คงถ้าหน่วยคงสิบ่ทันนั่นนะ เพราะว่าหิมะสิมาก่อนมันสิหนาวแล้ว เนี่ย พี่น้องเอ้ยบักฟักพันธุ์ดูไบข่อยบักอือพันธุ์ดูไบ เนี่ยหน่วยที่ข่อยเคยถ่ายหมู่เจ้าเบิ่งมีตอนนี้มันใหญ่ส่ำนี่ล่ะ ดอกหลายว่าซั่น ดอกเถิกเต็ม อากลากอยู่ แล้วข่อยสิเก็บยอด ข่อยสิเก็บยอดมันไป ไปอ่อมไก่ ข่อยหุงข้าวไว้แล้วข่อยว่าสินึ่งข้าวเหนียว ผัวข่อยก็ว่าอยากกินข้าวนำข่อยเลย ข่อยเลยบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวข่อยเลยได้หุงข้าว เพื่อผัวกินนำ นี่ นี่ข่อยสิมาเอาหอมนำนี่เห็นบ่ สิเอาหอมไปใส่คือกัน ไปใส่กับอ่อมหน่วยน้อยมัน เก็บเอาหมด หน่วยน้อยก็เอา เอาไปใส่ ใส่ผักหลายๆ กับตำบักหุ่งเอาบักหุ่งมาจากประเทศไทยยังส่วนหนึ่งพี่น้อง นี่ ผัวข่อยเลาบ่รู้จักว่า อันใบยอดมันกินได้บ้านเฮาเนาะ แล้วมาแล้วว่ามันยาวว่าซั่นแล้วมาตัดของข่อยถิ้มเบิด แต่นายพ่อใหญ่ข่อย บ่รู้จักเอ้าบ้านมึงกินอันนี้อยู่ซะบ่ว่าซั่น ก็เลยว่ากินได้อยู่ซั่นดอก แล้วกูเห็นมันยาวออกมาสวนเนาะว่าซั่น กูก็มาตัดถิ้มแหล้วแล้วว่า ข่อยบ่อยู่แล้วมาตัดของข่อยถิ้ม แต่สะออนเด้ผัวข่อยก็ได้ โอ้ย ยอดอันดอกเถิกแม่หลายหลายพี่น้องมึงเนี่ย ดอกเถิกเก่าละข่อย เอาไปใส่อ่อม นี่นั่นอ่อมกับหมูแซ่บแซ่บ ไก่ตอนเดียว ใส่ผักเบิดสวน สิเอาบักบวบนำมีบักบวบอยู่นี่หน่วยหนึ่ง สิใส่บักบวบนำ นี่ พอแล้วล่ะ ยอด หลายแล้ว เดี๋ยวสิมาเก็บ โอ้ยบักพริกก็มีเก็บบักพริกไปใส่อ่อมนำกันนะ นี่ เอาซุแนว ข่อย สัตว์อยู่สวนมี บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้อง อยากอันใดมักจั่งใดเฮ็ด เก็บบักพริกไปใส่ นำ เมื่อกันผักสะระแหน่ข่อยนะ ว่านข่อยตัดไปให้หมู่ สะออนมันงามมึงนะ สะระแหน่ข่อยก็ได้ นี่บักบวบข่อยมีหน่วยหนึ่ง หน่วยพูนบ่ทันใหญ่ เอาไปใส่ นำคือกัน สารพัดผักละมื้อนี้ข่อยผักอีตู่ข่อยก็บ่อึดเต็มสวนอยู่ โอ้ย คือหลายแท้ สะออนนำข่อยว่าพี่น้อง ทีนี้ข่อยสิไปนั่งปอก ข่อยสิไลฟ์สดปอกผักกับหมู่เจ้า โอ้ย ก็บ่เอาแนวมาตัดคันสิเอาแนวมาตัดก็สิบ่มีมือถือ บ่มีผู้ถือกล้องให้อีก โอเคค่ะแค่นี้ล่ะพาเก็บผักสิไปอ่อมไก่นี่มาเก็บ ได้บักบวบนำหน่วยหนึ่ง บักพริกบักพริกก็ได้อยู่เสียบักพริกไปใส่อ่อมนำคือกัน นี่ เมื่อนั้นข้อยก็เก็บไปไว้แล้วไว้ถ้าคั่วตำแจ่ว แค่นี้ล่ะจ้า